ปัจจุบัน รูปแบบการใช้ชีวิตที่เร่งรีบ ความเครียด ตลอดจนปัญหามลพิษจากสิ่งแวดล้อม การบริโภคทำให้ร่างกายสะสมความเป็นกรดหรือของเสียมากขึ้น อันเป็นสาเหตุให้เกิดโรคร้ายเช่น ความดันโลหิต โรคหัวใจ ความจำเสื่อม เบาหวาน ไขข้อ เกาต์ ภูมิแพ้ โรคอ้วน โรคผิวหนัง และมะเร็ง จะมีสักกี่คนที่ทราบว่าการดื่มน้ำที่มีคุณภาพก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ด้วยเช่นกัน ด้วยนวัตกรรมใหม่ของไบโอเซล่าทำให้คุณได้น้ำดื่มคุณภาพ มีความเป็นด่าง มีโมเลกุลเล็ก อุดมด้วยแร่ธาตุและประจุของไฮโดรเจน ที่ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ขับของเสีย ปรับสมดุล ลดความเป็นกรด ฟื้นฟูร่างกาย น้ำดื่มไบโอเซราเป็นน้ำที่มีคุณสมบัติเป็นด่าง จึงช่วยในการชำระล้างของเสียในร่างกายที่มีฤทธิ์เป็นกรด ทำให้ความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ ลดน้อยลง น้ำดื่มไบโอเซรามีลักษณะโครงสร้างเป็นกลุ่มขนาดเล็กเรียงเป็นระเบียบ แตกต่างจากโครงสร้างของน้ำดื่มทั่วไป ทำให้น้ำดื่มไบโอเซราสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ในร่างกายได้ง่ายกว่า นำพาออกซิเจน เอนไซม์ และสารอาหารเข้าไปในเซลล์ของร่างกายได้ง่ายขึ้น ทั้งเป็นตัวพาสารพิษและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันเกิดจากการเผาผลาญอาหารออกมาอีกด้วย เซลล์ในร่างกายจึงมีความสดชื่นแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค ไบโอเซรามีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่นเดียวกับน้ำแร่ ที่อุดมไปด้วยแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และโซเดียม ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้คงเพียงพอกับสิ่งดีๆ เพื่อมอบเป็นรางวัลให้กับสุขภาพร่างกายของคุณ และคนที่คุณรัก ที่ได้รับใช้เรามานาน และยังต้องอยู่กับเราต่อไปอีกตราบนานเท่านาน น้ำดื่มไบโอเซรา